อ่าครับ เวโรจูเนียร์ขยับเข้ามาครับ แล้วก็ยิงลูกนี้ สองศูนย์ ครับมาฮะบุรีรัมย์นำห่างไปครับพุ่งถูกนะครับแต่ว่ายิงได้หนักหน่วงแล้วก็รุนแรงทีเดียว ศศลักษณ์ ทะลุมาสุเชามีพื้นที่แล้วหยอดขึ้นมาครับโอ้โหสวยมากให้มาสุภโชคเปิดมาเปโดโบงลูกนี้ สามศูนย์ ครับโอ้เรียบร้อยครับ โอ้เล่นกันจังหวะเดียวอีกแล้วครับโอ้โหแล้วทำได้ดีจริงๆ
Feliz pelos dois gols, mas mais feliz ainda pela vitória, pelos três pontos aí que o time conseguiu. Agradecer ao torcedor, né, pela, pelo apoio que está nos dando, que é sempre muito importante.
งัดขึ้นมาใหม่ได้สวนแล้วครับสุเชา จ่ายทะลุขึ้นมาเลยจักรพันธ์ จักรพันธ์ตวัดขึ้นมาอีกทีหนึ่งกรกฎกรกฎดีลูกนี้แล้วก็หนึ่งศูนย์ครับโอ้โหสุดสวยครับลูกนี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำครับโอ้กรกฎ ยิงดีจริงๆ
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ทำประตูแรกในซีซั่นนี้ได้ครับภาคภูมิใจมากครับที่ทุกคนส่งเสียงเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาทีครับทำให้พวกเรามีแรงกระตุ้น ในการเล่นมากขึ้นครับผมก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะครับแบบนี้อีกนะครับในวันที่ สาม เมษายนนี้ครับ